กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเรานะคะกับช่วง TK Teen ค่ะ ช่วงนี้นะคะน้ำนุ่นก็มีกิจกรรมดีๆที่ทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเรา ร่วมมือกับภาคีพันธมิตรจัดกิจกรรมดีๆขึ้นนะคะกับกิจกรรมอบรมยุวบรรณรักษ์นะคะแล้วก็รวมไปถึงภาพบรรยากาศการอบรมเชิงปฏิบัติการ Library Award ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
TK Teen
หลังจากประสบความสำเร็จในการจัดโครงการอบรมและประกวดห้องสมุดมีชีวิตทั้งสองครั้งที่ผ่านมา และเพื่อเป็นการเพิ่มพูนทักษะความรู้ที่จำเป็นในการวางแผนและบริหารการจัดการห้องสมุดแก่บรรณารักษ์ในการนำไปพัฒนาและประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม แบ่งปันประสบการณ์และแนวคิดห้องสมุดมีชีวิต ระหว่างอุทยานการเรียนรู้กับห้องสมุดต่างๆ สำนักงานอุทยานการเรียนรู้จึงได้จัดโครงการอบรมและประกวดห้องสมุดมีชีวิตครั้งที่สามขึ้นอีกครั้งโดยการจัดโครงการในครั้งนี้มีการจัดอบรมแผนที่ผลลัพธ์ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเสริมผลการดำเนินงานรูปแบบเดิมโดยวิทยากรจากกลุ่มบางกอกฟอรัมการจัดกิจกรรมบรรณารักษ์สัมพันธ์เพื่อเสริมสร้างมนุษยสัมพันธ์และความสามัคคีโดยในครั้งนี้ได้มีห้องสมุดที่ให้ความสนใจเข้าร่วมอบรมกว่า สองร้อย แห่ง
ภาคียุทธศาสตร์ มีหน้าที่คล้ายกันครับกับภาคีหุ้นส่วนนะฮะ ก็คือเป็นใครก็ได้เป็นบุคคลองค์กรหน่วยงานอย่างที่ว่านะฮะที่จะมาช่วยให้พันธกิจสำเร็จวางวิสัยทัศน์ในเรื่องในเรื่องนี้ แบบไหนยังไงกับเรื่องของกับเรื่องของการอ่านการเรียนรู้นะครับ
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์เพิ่มพูนแนวคิดและพัฒนาทักษะด้านต่างๆและสร้างเครือข่ายห้องสมุดมีชีวิตในโรงเรียนของเยาวชน สำนักงานอุทยานการเรียนรู้จึงได้จัดการอบรมยุวบรรณรักษ์ภายใต้โครงการพัฒนาห้องสมุดมีชีวิตต้นแบบในโรงเรียนขึ้นเพื่อให้เยาวชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาห้องสมุดของตนเองและอบรมการเป็นผู้ช่วยบรรณารักษ์ที่ดีอีกด้วย
ทุกอย่างเกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของการเป็นห้องสมุดมีชีวิตก็คือ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ น้องๆทุกคนมีจินตนาการ แต่เราคิดทุกอย่างไปในทางบวกนะคะ แล้วก็ออกมาทำเอามาสร้างความให้เป็นความรู้ แล้วก็สร้างให้มาเป็นผลงานของตัวเราเอง
อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่อุทยานการเรียนรู้ TK พาร์คร่วมสร้างสรรค์
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมที่น้ำนุ่นนำมาฝากกันในวันนี้สำหรับใครที่พลาดไปนะคะแล้วก็อยากจะทราบว่าอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราจะมีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากกันอีกบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ทางด้านนี้เลยค่ะหรือจะคลิกเข้าไปได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท TK พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก่อนจากกันไปในวันนี้ค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดถึงอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราอย่าลืมแวะกันไปได้นะคะที่มินิ TK ชั้น จี อาคารสำนักงานเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ทรัพย์สินเงินทองกองโตไม่ใช่ของโตหรูแพงค่าเงินตราแต่ว่าคือของขวัญจากหนังสือ เปิดอ่านหนังสือเปิดเติมสมองเปิดมุมมองเปิดโลกใหม่ๆเปิดหัวใจของเธอไปพร้อมกัน เปิดอ่านหนังสือเปิดโลกทัศน์เปิดโลกสาระแนวคิดใหม่ๆเปิดโลกไปผจญภัยด้วยกัน